สวัสดีครับ ผมเป้อารักษ์นะครับจาก LongnuamBoyz นะครับ ก็ everyone can fight นะครับ วันนี้มีทิปส์จากมือสมัครเล่นถึงมือสมัครเล่นนะครับ ในการต่อย LongnuamBoyz ProCobrabag ก็เป็นอุปกรณ์ที่ยากกว่า Reflex Bag แต่ไม่ได้ยากจนเกินไปนะครับ ถ้าเกิดว่าใครอยากต่อยสบายๆออกกำลังกายก็ Reflex Bag ก็ได้นะครับ แต่ ProCobrabag ก็จะท้าทายมากกว่า เพราะว่ามันจะตอบสนองกลับมาได้อย่างรวดเร็วกว่านะครับโค้ชเป็ดจาก LongnuamBoyz เขาบอกว่าให้ผมสาธิตวิธีการของคนที่เริ่มต้นต่อย ProCobrabag นะครับผมตอนแรกต้องจับจังหวะการเด้งของมันก่อนนะก็คือว่าดูว่าเขาเด้งมาเท่าไหร่อ่ะตอนนี้เราต่อยไปต่อยกลับทั้งมือซ้ายแล้วก็มือขวา ยังไม่ต้องรีบต่อยจังหวะสองต่อนะแค่ดูว่าเขาเด้งทั้งหมดเนี่ยเท่าไหร่แล้วพยายามต่อยให้เขาเด้งกลับมาในจุดที่เราต้องการเด้งกลับมาพอดีอยากให้เด้งกลับมาหน้าเราเช่นกันหมัด uppercut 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 หมัดตรงหมัดตรงหมัดฮุกหมัดฮุกแต่ว่าฮุกนี่จะยากหน่อยนะครับ เพราะว่ามันจะแกนมันจะผิดๆหน่อยแต่ก็ทำได้ครับอ่ะแล้วต่อไปพอเริ่มเด้งจังหวะขึ้น เราก็ไม่ต้องรอเขาเด้งแล้วเรารู้จังหวะการเด้งของเขาแล้วเราก็เริ่มต่อยเป็นหมัดหมัดสองหมัดสามปัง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 เป็นชุดไป มันก็จะอยู่ที่ว่าเขาเด้งเร็วเท่าไหร่เราต่อยแรงเท่าไหร่เขาก็จะเด้งเร็วเท่านั้นโอ้ยโดนหน้าและอย่างที่รู้กันนะครับ ถ้าไม่ระวัง ProCobrabag ก็อาจจะมาทำร้ายคุณได้ เพราะฉะนั้นมันก็มีวิธีการหลบหรือการบล็อกอยู่ ถ้า basic เลยก็น่าจะเป็นการสลิปครับปังปึ๊บปังปึ๊บก็คือสลิปหลบออกจากแกน มันก็จะหลบออกจากแกนของหมัดได้ดูปัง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 รวมถึง weave ก็ได้ ต่อไปก็จะเป็นการสลิปไปแล้วต่อไปก็ lean back ครับ เมื่อกี้ผมเผลอ lean back ไปแล้วด้วยปังปังก็จะเป็นการหลบหมัดไม่ถึงเรา ถ้าเราไม่ lean back เขาก็จะมาโดนหน้าเราได้นะถ้าเรา lean back ยังไงก็ไม่โดนนี่แหละครับ basic ของ LongnuamBoyz ProCobrabag นะครับ ลองไปเล่นกันดูนะครับผม Everyone can fight.